เออ กองเชียร์นะคะกองเชียร์
เปิดหรือยังเปิดหรือยัง
พี่หนุ่มไม่กดอะไรหรือเปล่า
กดนี่กดนี่เอานี่หมดนี่ เอ๊ะ
เอาใครจะตัดผมเตรียมตัว
แรงเยอะ
เอาหมดแรงแล้ว
พอไม่เป็นไรไม่มี
นะรอเซียนรอเซียน
ไม่เซียน เดี๋ยวจ้า หัวหัว ผมเปิดผมเรียนนิดนึงนะ ผมเรียนนิดนึง เปิดแล้ว ผมจะลองดูว่าผมจะซื้อดีไหมมันไอ้นี่ ไม่ถึงว่ามันเมื่อยแขน
<laughs> สรุปนะคะไม่สำเร็จโอเค